ผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC บอสโจ FC น้องอุ๋งอิ๋งอีหล่าน้อยนะครับ หายใจเข้าหายใจออกนะครับ ก็มีแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่านะครับ คือเก่านะครับ ผมได้ไปเบิ่งเห็นคลิปคลิปหนึ่งของบ่าวลาวนะครับ เพิ่นทำคลิปน้องอุ๋งอิ๋งมาได้สี่คลิปห้าคลิปนะครับ คนติดตามเพิ่มขึ้นมาเป็นพันกว่าคนนะครับ เพิ่นดีใจหลายนะครับ บ่าวลาวนะครับ เพิ่นว่าคลิปเพิ่นนะครับ ทำมา 2 ปีก็บ่ได้นะครับ คนติดตามเป็นพันนี่นะครับ เพิ่นดีใจนะครับ ก็เว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อีหล่านะครับ เป็นเด็กน้อยนะครับ เป็นเด็กน้อยที่มีของนะครับ คนนะครับที่เข้าไปติดตามอีหล่านะครับ บ่ว่าสิเป็นยูทูบเบอร์ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว หรือ FC พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับ ที่ไปติดตามอีหล่านะครับ ก็สิเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับของอีหล่านะครับ ตั้งแต่เริ่มนะครับ จากเข้ามาอยู่ในวงการนะครับ เข้ามาสมัครกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ บ่าวลาวเพิ่นว่านะครับ น้องนี่ ตามนะครับ ตามความคิดของลาวนะครับ เป็นความคิดส่วนบุคคลแล้วว่านะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นเด็กน้อยที่น่าสงสารนะครับ เบิ่งความเก่าความหลังนะครับ กว่าสิผ่านมาเป็นนักร้องที่ดังได้คุมื้อนี้นะครับ ต้องผ่านอุปสรรคอิหยังมากมายนะครับ แล้วเรื่องราวนี่ครับ เป็นสตอรี่นะครับของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็เป็นสตอรี่นะครับ ผ่านมาเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันมาเรื่อยๆนะครับ บ่มีหยังปรุงแต่งนะครับ บ่แม่นว่าสิมาสร้างเอานะครับ มาสร้างตั้งใจสร้างนะครับ ก็สิเป็นประมาณว่านะครับ เป็นสตอรี่เรื่องราวนะครับ ก็ผูกพันโยงใยกันมาเรื่อยๆนะครับ จนปัจจุบันน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นนักร้องที่ถือว่ามีชื่อเสียงอีกคนหนึ่งครับ โด่งดัง ผู้ใดก็ฮู้จักนะครับ FC หุ้ม FC หอมนะครับ ถือว่าน้องได้มาถึงจุดปัจจุบันนี่ก็บ่ธรรมดานะครับ บ่าวลาวเพิ่นว่านะครับ ก็ชื่นชมน้องนะครับ ติดตามน้องมานะครับ เบิ่งความนะครับ เติบโต เบิ่งความสมหวังนะครับ ความสำเร็จนะครับของน้องมานะครับ ที่น้องได้เป็นนักร้องมานะครับ เพิ่นก็มาเว้าเรื่องมาลัยนะครับ มาลัยที่จากวันแรกถึงมื้อสุดท้ายครับ จากวันแรกถึงมื้อปัจจุบันนะครับ ก็สิเว้าถึงมาลัยนะครับ จากมื้อแรกนะครับ ถึงปัจจุบันนะครับ จากมื้อแรกนะครับ เพิ่นว่าพ่อเอกนะครับ ให้มาลัยน้องนะครับ สีเขียวๆ อาจจะเป็นแบงค์ 10 เพิ่นว่า ถ้าที่จริงมันเป็นแบงค์นะครับ แบงค์ 20 นะครับ เพิ่นอาจสิบ่เข้าใจนะครับ เป็นแบงค์ 20 ใส่ประมาณ 500 ถึง 1,000 นี่ละนะครับ จากนั้นถึงมื้อนี้นะครับ อุ๋งอิ๋งได้มาลัยนะครับ มื้อละ 30,000 ถึง 35,000 ว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ จริงๆ แล้วไอ้บ่าวลาวอาจสิเข้าใจผิดนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งทุกมื้อนี่ได้พวงมาลัยนะครับ 50,000 ก็มี เป็นแสนก็มีนะครับ แต่ละมื้อนะครับ บ่าวลาวเพิ่นอาจสิตกนะครับ ข้อมูลอาจสิบ่แน่นนะครับ แต่เพิ่นก็ว่านะครับ 35,000 นี่ ถ้าเป็นชนกลางๆ ของพี่น้องทางลาวนะครับ ทำการทำงานนี่เพิ่นว่านะครับ ถ้าเป็นเพิ่นนี่ทำงานประมาณปี ปีครึ่งนะครับ ถึงสิเก็บได้เงินได้ 35,000 นะครับ เพิ่นว่าแนวนั้นนะครับ ถือว่า เห็นน้องอุ๋งอิ๋งแล้วเพิ่นว่า โอ้โห สุดยอดเลยเพิ่นว่า หาไสบ่ได้อีกแล้วนะครับ นักร้องนะครับ ที่มีคนชื่นชมนะครับ คนฮักนะครับ อีหล่าน้อยนะครับ จริงๆ แล้วบ่าวลาวอาจสิบ่รู้นะครับ ว่าน้องอุ๋งอิ๋งได้มื้อเท่าใดนะครับ ค่าโตได้หลายปานใดนะครับ แต่ละมื้อนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ หน้าเวทีอีกนะครับ จนน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ สามารถสร้างบ้านได้นะครับ สร้างบ้านราคา 3 ล้านกว่าบาทได้นะครับ ปิดจ็อบนะครับ ในเวลา 6 เดือนนะครับ ก็ทุกมื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็มีบ้านนะครับ บ้านถึงจะสร้างบ่แล้วก็กำลังนะครับ ต่อเติมนะครับ กำลังซื้อสิ่งซื้อของเข้าบ้านนะครับ เพิ่นก็ชื่นชมหลายนะครับ เพิ่นว่า จากที่เพิ่นเฮ็ดคลิปลงยูทูบมานะครับ มีคนติดตามอยู่บ่กี่พันนะครับ แต่ลงคลิปน้องมาประมาณ 4-5 คลิปนะครับ คนติดตามเพิ่มอีก 1,000 กว่าคนนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับ ก็ผู้ชายเข้าครัวก็สิอยากบอกไอ้บ่าวลาวนะครับ บ่แม่นแต่บ่าวลาวดอกนะครับ ยูทูบเบอร์ทางเมืองไทยก็คือกันนะครับ ก็ได้อานิสงส์ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แต่ละคนก็ยอดวิวนะครับ พุ่งนะครับ ถ้าทำคลิปเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็พูดเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ หรือเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ยอดวิวก็สิพุ่งขึ้นนะครับ คนติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ผู้ชายเข้าครัวก็เหมือนกันนะครับ ทำคลิป ถึงสิเฮ็ดคลิปนะครับ คนติดตามบ่หลายก็เพิ่มมาอยู่ประมาณ 400 กว่าคน เกือบ 500 แล้วครับ ตอนนี้ว่าผู้ชายเข้าครัวทำนะครับ ตั้งแต่เริ่มปล่อยคลิปน้องอุ๋งอิ๋งมาก็ประมาณ 2-3 อาทิตย์นะครับ ก็คนติดตามขึ้นมาเพิ่มประมาณ 500 นะครับ ก็ถือว่ายังสู้บ่าวลาวบ่ได้นะครับ บ่าวลาวสี่คลิปนะครับ เพิ่นได้คนติดตามเป็นพันกว่าคนนะครับ ก็บ่เป็นหยังครับ ก็สร้างสะสมนะครับ สะสมไปเรื่อยๆ นะครับ บ่ฟ้าวนะครับ บ่าวลาวเพิ่นก็ยังบอกว่านะครับ มื้อนี้บ่ได้ตั้งใจมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับยอดวิวยอดอิหยังดอก เพิ่นว่านะครับ ตั้งใจสิมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องนะครับ ค่าโตน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เปรียบเทียบกับไอ้ทางฝั่งลาวแล้วนะครับ ถือว่าเป็นเงินที่มหาศาลนะครับ มหาศาลอีหลีนะครับ ถ้าผู้ชายเข้าครัวว่านะครับ ถ้าบ่าวลาวได้รู้อิหยังลึกๆ มากกว่านี้นะครับ หรือข้อมูลที่ละเอียดมากกว่านี้นะครับ บ่าวลาวก็สิตกใจหลายกว่านี้นะครับ เพราะว่าแต่ละคืนนะครับ บ่แม่น 35,000 นะครับ แต่ละคืนนี่อาจสิ บางคืนก็เป็นแสนก็มีนะครับ อย่างปิดวงนี่ก็เป็นล้านนะครับ เปิดวงนี่ก็สิ 3-4 แสนขึ้นแล้วครับ ไหนสิพ่อฮักแม่ฮักอีกนะครับ ก็สิเป็นเงินหลายคือกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ บ่าวลาวนะครับ ที่ฮักน้องนะครับ เป็น FC น้องนะครับ ขอบคุณบ่าวลาวหลายๆ นะครับ ก็ผิดตกประการใดนะครับ ข้อมูลบ่แน่นประการใดนะครับ ก็ขออภัยนะครับพี่น้อง ก็ทักทายมานะครับ ยินดีปรับปรุงแก้ไขนะครับ ฝากไว้นำครับ ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ JO1 Official นะครับ สวัสดีครับ